มีทุกอันแล้วค่ะในเนี้ย แบนๆก็มีค่ะ แบนๆคือตุยซาลาเปา เดี๋ยวนะคะกล้อง เดี๋ยว
Banana peanut butter.
แล้วไส้เขาใส่อะไรบ้างนะคะเนี่ย
ไส้อันนี้จะมีถั่วกับกะทิน้ำตาล
ค่ะ
สามอย่าง
อ๋อแล้ว
แล้วใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็เอาไปกวน เหมือนอย่างกับ เปลือกกวนอย่างนั้นนะใช่
อืม
นึกออกไหม
ก็คือไส้อันนี้คือไส้ของอีตุยทำไมเขาเรียกอีตุยอ่ะ
ให้มันเหนียว นี่คือไส้อีตุยค่ะ แต่ถ้าไส้อันนู้นมันจะมีพริกไทยกระเทียม ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เกลือ
อ๋ออันนั้นก็คือไข่
ไส้เค็มไส้ไข่หงส์ไข่หงส์ค่ะ
เฮียหรือไข่หงส์ ค่ะทีนี้ทำไมเขาถึงเรียกไอ้แบนๆนี้ว่าอีตุยอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่มันเรียกกันมานานแล้วค่ะยายก็ไม่รู้แล้ว
อ๋อเป็นภาษาพื้นบ้านเพราะว่าแถวบ้านก็ไม่ได้เรียกแบบนี้อะค่ะเขาจะเรียกเป็นประมาณซาลาเปา
<laughs> เรียกซาลาเปา อ๋อ
แต่อันเนี้ยเป็นซาลาเปาลูกเล็กกับ
อ๋อ
ไข่หงส์ลูกเล็ก
ไม่รู้แต่ มันตำนานเก่าแก่มันก็เป็นอีตุยมาตั้งนานแล้วแล้วก็ป้าเด็กๆแล้วเขาก็เรียกกันอีตุยอีตุย
อ๋อแล้ว ทั้งอีตุยทั้งไข่หงส์เนี่ยก็ขายกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะทำไมเราถึงต้องมากินที่นี่นะ
จ้ะ มันอาจจะพิเศษที่ว่าของเราทำลูกเล็กละมั้ง
อืม
แล้วลูกหนึ่งก็ ลูกละคำละคำแบบเนี้ย
ใช่แป้งเรากรอบ
แล้วก็แป้งเรามันกรอบกว่าของที่อื่น ที่อื่นเขาไม่ได้ลงทุนทำเหมือนเราอะไอ้วัตถุดิบมันไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อเราคุณภาพดีเลยแหละแล้วก็สูตรที่เราคิดค้นเอง
ใช่
อืม
อันนี้สูตรจริงๆอะของคุณ เขาเป็น พี่สะใภ้แม่ฉันก็ต้องเรียกเขาว่าเขาเป็นน้าหรือเปล่าเขาเป็นคนมาสอน
ค่ะ
แต่เขาสอนทำลูกใหญ่ แล้วฉันก็มาแปลงทำลูกเล็กเอง
อ๋อ
เพราะว่าพอไปขายแล้วมันชอบเหลือ ก็เลยลองทำลูกแค่เนี้ยเอาไปขายดูบ้างไอ้ลูกเล็กๆเราขายดีกว่า
ค่ะ อ๋อหนูนึกว่าประหยัดซะอีกเนี่ย
ไม่แล้วมันก็ลูกเล็กที่เราจะทำได้ถึง3-4ลูกต่อลูกใหญ่หนึ่งลูกมันจะได้มากกว่า
ค่ะ
สมัยก่อนฉันทำขายสมัยนั้น
นั่นไงประหยัดไง
ลูกละสลึง ลูกละสลึง4 ลูกบาท
ค่ะ
ลูกใหญ่ลูกละ50 ตังค์
อ๋อ
ทำตั้งแต่สมัยนั้นนะ
ค่ะ
ประมาณ40 กว่าปีแล้ว
Banana peanut butter, banana peanut butter. I want it right now. Banana peanut.